ต่อด้วยอีกหนึ่งท่าน คราวนี้ย้อนกลับมาอีกหนึ่งปีนะฮะ AF11 ครับ
ครับ
น้องเอมแชมป์ปี 11 นี่แหละครับ
โอ้
เราจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตผลงานของน้องเอมกันเลยนะครับ ว่าตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างนะครับ รวมไปถึงแว่วๆล่าสุดเนี่ย จะได้เล่นละครของทาง True for You ด้วยครับ ติดตามไปเลย
ครับ
นี่แหละครับ ทิ้งช่วงไปนานครับ หลังจากปล่อยซิงเกิลแรก ให้แฟนๆคลับเนี่ยได้ฟังกันไปแล้วนะครับ หลังจากคว้าแชมป์ AF11 กับเพลง เปิดใจไม่เปิดตัว ก็ไม่ค่อยได้เห็นผลงานของน้องเอมออกสื่อทักเท่าไหร่นะครับ
อืม
ล่าสุดเนี่ยเจอตัวน้องเอมในงานคอนเสิร์ต charity ทางเราเนี่ยครับก็ไม่พลาดที่จะอัปเดตผลงานน้องเนี่ยเอามาฝากแฟนคลับ หรือว่าคุณผู้ชมทั้งหลายเนี่ยให้หายคิดถึงกัน ซึ่งตอนนี้นะครับเจ้าตัวเนี่ยก็บอกว่าซุ่มถ่ายทำละครเรื่องดังหนีดับ
อืม
ที่รอจอออกอากาศทางช่อง True for You อยู่นะครับ รับบทเป็นนักข่าวฝีปากกล้า จะยากง่ายแค่ไหนและผลงานเพลงเนี่ยจะมีให้ฟังเมื่อไหร่ ผมว่าฟังผมเนี่ยไม่พอหรอกครับ ไปฟังน้องเอม AF11 กันดีกว่าครับ นี่ฮะก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่มีแฟนคลับเนี่ยเหนียวแน่นมากๆเลยนะครับน้องเอม AF11 แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะฉลองครบรอบการเป็นแชมป์ AF11 ครบ 1 ปีนะครับแฟนคลับเนี่ยก็จัดงานนี้ให้กับน้องเอมด้วยนะครับครบรอบ1 ปี AF11 นี่แหละครับยังไงเนี่ยก็อย่าลืมติดตามนะฮะผลงานของน้องเอม AF11 อีกด้วยนะครับแล้วก็ปลายปีนี้นะครับน้องเอมบอกว่ามีเซอร์ไพรส์อีกอย่างแน่นอนครับ
อ๋อจะเป็นเพลงหรือเปล่า
หรือจะเป็นงานอะไรหรือเปล่านะ
เราต้องรอดูนะ โอ้โหนี่คือขึ้นกล้องมากน้องเอมนะสวย
สวัสดีค่ะ เอมสาธิดาค่ะ หรือว่าเอม AF11 ค่ะ ตอนนี้นะคะเอมก็กำลังถ่ายทำละครอยู่นะคะ ทางช่อง True for You นี่แหละชื่อว่าดังหนีดับ ชื่อเรื่องเนี่ยอาจจะฟังดูแปลกๆนิดนึงนะคะ แต่อยากให้ทุกคนติดตามมันเป็นพล็อตเรื่องที่น่าสนใจมากๆ มันเกี่ยวกับว่า เราจะติดตามเอ็มเล่นเป็นนักข่าวสาวสวยมากๆนะคะ ติดตามชีวิตของพระเอกแล้วก็นางเอกที่แบบว่าเขาจะต้องหนีอะไรสักอย่าง แล้วก็มาเป็นดาราดังเนี่ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามค่ะ ทุกคนก็คิดถึงผลงานเพลงเพราะว่า ปีที่แล้วก็ออกไปเปิดใจไม่เปิดตัว แล้วก็ถามกันมาเยอะมากว่าเมื่อไหร่จะมีเพลงใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คุยเรื่อยๆ แล้วก็ส่วนตัวเอมเนี่ยเรียนร้องเพลงเรียนเต้นเพิ่มพัฒนาตัวเองให้เรารู้สึกว่าเราพร้อม แล้วก็วันนี้ก็ได้คุยกับพี่แม็กซ์ซารัน แล้วก็พี่แม็กซ์บอกว่า น่าจะได้ฟังเพลงกันเร็วๆนี้นะคะ ก็ถ้ายังไงไม่เกินสิ้นปีนี้ได้ฟังกันแน่นอนค่ะ
นี่แหละยังไง
รู้แล้วว่าเซอร์ไพรส์คืออะไร
ฝากติดตามด้วย
อืม
นะครับสำหรับผลงานของน้องคนนี้น้องสาวคนนี้นะครับจาก
ครับ ครับ
AF11 แล้วเป็นแชมป์ซะด้วยสินะตอนนี้รอติดตามละครก่อน
ครับ
นะครับ
แต่สรุปเซอร์ไพรส์ทราบแล้วนะครับว่าน่าจะเป็นผลงานเพลงแหละ ปลายปีก็ก่อนปีหน้าแล้วกันอ่ะผมใช้คำว่าก่อนปีหน้านะฮะ
ครับ
น่าจะได้ฟังซิงเกิลใหม่ของน้องเอม AF11 ครับ
ใช่ครับ